มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของโซนภาคเหนือกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ในคู่ระหว่างลำพูน วอริเออร์ที่เจอกับเลยซิตี้ไปเนี่ยก็ปรากฏว่าลำพูนเล่นในบ้าน แล้วก็สามารถเอาชนะไปได้2-0นะครับ
ใช่ค่ะ
โดยได้ประตูจาก super sub นะครับจิมมี โซลาครับ
ค่ะโดยจิมมี โซลาหัวหอกป้ายแดงของราชันโคขาวลำพูน วอริเออร์ทีมในศึกดิวิชั่น2โซนภาคเหนือกำลังมีฟอร์มฮอตอย่างต่อเนื่องเลยค่ะที่ล่าสุดถูกเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลังเกมเปิดบ้านเอาชนะเลยซิตี้ อาร์แอร์ไลน์ FC 2-0 โดยเป็นฮีโร่ยิงทั้ง2ประตูเลยนะคะทั้งในนาทีที่57แล้วก็นาทีที่82ก็พาทีมเก็บ3แต้มไปได้ค่ะ
โซล่าก็บอกนะครับว่าความรู้สึกที่ได้ลงมาเป็น super sub ตนดีใจมากที่ลงมาแล้วสามารถยิงได้2ประตูครับสภาพร่างกายในเกมการแข่งขันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เต็ม 100% นะฮะก็เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแท็กติกว่าจะให้เจ้าตัวเนี่ยเป็นตัวสำรอง แล้วก็แมตช์ที่ไปเตะกับน่าน FC เนี่ยมีอาการบาดเจ็บก็คือโอกาสที่ลงครึ่งหลังมา
ครับ
เขาทำเต็มที่ครับผลงานก็บอกว่าอยากจะฝากแฟนบอลของลำพูนนะครับว่าให้มาช่วยเชียร์พวกเราหน่อยเพราะว่าเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะขึ้นไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกต่อไปด้วยครับ
ครับ จิมมี่ โซล่านี่เป็นชาวไนจีเรียนะครับเล่นให้มาหลายทีมทั้งในไทยลีกอย่างศรีสะเกษเองก็เคยเล่นนะครับเคยเล่นทั้งนครสวรรค์นะครับตากก็เคยเล่นจนมาได้ให้กับกำแพงเพชร FC โดยที่กำแพงเพชร FC นั้นอยู่โซนเดียวกับทางลำพูน วอริเออร์สนะครับแต่ว่าช่วงเลกแรกที่อยู่กำแพงเพชรไม่มีโอกาสได้ลงสนามเลยนะครับเนื่องจากติดปัญหาเรื่องของเอกสารนะครับ
เอกสารครับ
และมาย้ายมาเลก2ร่วมกับทางลำพูนนี่โชว์ฟอร์มเยี่ยมนะครับยิงไปแล้ว5ประตูจาก3นัดพาลำพูนนั้นขยับคะแนนเป็น30คะแนนเท่ากับหนองบัวพิชยา FC นะครับทีมจ่าฝูงที่มีประตูที่เสียที่ดีกว่านะครับ
ค่ะสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของลำพูน วอริเออร์ก็จะเปิดบ้านแม่กวงสเตเดียมรับการมาเยือนดาบหักพิฆาตอย่างอุตรดิตถ์ FC วันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคมนี้เวลา 6 โมงเย็นค่ะ
ครับโซนเหนือเป็นโซนที่ขับเคี่ยวกันสนุกนะครับหนองบัวพิษมี30แต้มเท่ากับลำพูนนะครับนอกจากนั้นพะเยาแพร่นี่คะแนนไล่ๆกันมาเลยนะครับ
ถูกต้อง ครับ ก็เดี๋ยวต้องดูในสัปดาห์นี้ครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรก็มีการขับเคลื่อนของตำแหน่งจ่าฝูงหรือไม่นะครับ
ครับ